เสกโลโซ
มาแล้ว โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะเปิดให้เพลงมันรันนะ <laughs> ติดเลยก็เสร็จ
ทุดอีก
บลูทูธจริงๆจริงๆนะเวลาใช้เนี่ยจะใช้โทรศัพท์ เวลาโทรศัพท์ดังอ่ะจะกด speakerphone แล้วคุยเอา
อ๋อโอเค
จะไม่ค่อยใช้เพราะว่าเวลาใช้วิทยุเนี่ยแล้วโทรศัพท์เข้ามันจะดังทั้งคัน
อ๋อโอเคงั้นไม่ต้อง
เดี๋ยวเผื่อคุยกับกงกับกิ๊ก เดี๋ยวเมียนั่งอยู่ด้วยงานเข้าอีก
อ่ะเดี๋ยว
จะดูทีวีออนไลน์อะไรอย่างงี้ก็โหลดเอาอันนี้น่าจะโหลดไปแล้วมั้ง เนี่ยอย่างเงี้ยดูทีวีออนไลน์ นั่นแหละอยู่ที่เน็ตแล้วทีเนี้ยเนี่ยแม่งเข้าสวยเลยพอดีเลย ดูอะไรก็ได้
โอเค
สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะวันนี้เราอยู่กับ BM Series 3 นะครับ E90 นะ ติดตั้งวิทยุ Android นะครับสูงนิดนึงรถจอดอยู่ข้างนอกตอนนี้ผมถอดวิทยุออกมาแล้ว วิทยุเขาแกะไม่ยากนะหน้ากากเดิมเขาจะมีน็อต2ตัว เราไขน็อตแค่2ตัวออกมันจะดึงออกมาได้เลยนะครับถ้าเป็นวิทยุเดิมนะถ้าเป็นวิทยุโมก็ถ้ามันมีไส้หลังก็ให้ไขน็อตออกแล้วดึงออกนะครับเพราะมันจะเอาออกไม่ได้มันจะงัดกันอยู่แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ดึงออกมาแล้วทีนี้ ชุดหน้ากากเขาเนี่ย เขาจะมีแผ่นแอร์ให้2ชุดน่าจะมีแอร์ธรรมดากับแอร์ไฟฟ้านะครับไอ้กลมๆน่าจะแอร์ธรรมดานี่น่าจะแอร์ไฟฟ้า เดี๋ยวเราเอาหน้ากากเนี่ยใส่ช่องแอร์คืนเข้าไปก่อนนะครับ นี่กดเข้าไปได้กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย ดูตามร่องนะครับ ดูตามร่องให้ตรงแล้วก็กดเข้าไปได้เลย เรียบร้อยแค่นี้ แต่ว่าทำไมข้างบนมันดีดไม่รู้นะข้างบนน่าจะมีร่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอันนี้มาประกบอ๋อมันอยู่แค่นี้เองมันขี่กันหน่อยเดียวเดี๋ยวพอกดเข้าไปมันก็จะอยู่อย่างนี้นะทีนี้ไออันเนี้ยอันนี้จบแล้วนะ เดี๋ยวขอดู เหล็กก่อนเขาให้เหล็กอะไรมา เนี่ยเขามีเหล็กมาด้วยนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาไว้ทำอะไรนะ ไม่แน่ใจ หลังจากที่ไปนั่งวิจัยมานะครับงี้นะ เอาวิทยุประกบเข้าไปก่อน วิทยุประกบเข้าไปก่อน แล้วก็ ไขอันนี้ ไขวิทยุ ลงแป้นมันก่อนนะ เสร็จแล้วเขาใส่อันนี้ วิทยุผมไม่เป็นรอยนะมีพลาสติกบังอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวบอกโอ้ยทำไม่ดูเลยนี่มีพลาสติกบังอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะวางไว้อย่างนี้ก็ไม่เป็นรอยโต๊ะรกหน่อยวันนี้ ยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จเลย เพิ่งจะจัดโต๊ะไปเมื่อวานวันนี้รกอีกแล้ว ดูแล้วเหมือนระยะมันจะไม่เท่ากันนะไม่เป็นไรเราใส่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราใส่เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะรู้นะว่าได้ไม่ได้นะไม่ได้เราก็คลายออก ระยะขามันไม่เท่ากัน โอเคล็อกเข้าอย่างนี้ นี่เอาฝาอย่างนี้มาลงนี้นี่ นะเสร็จแล้วมันน่าจะมี2ตัวนี้ยึดอีก เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันอะไรเข้ายังไงกันอีกนะ อยู่งี้ป่ะ นี่ มันเอามายึดกับหน้าวิทยุหน้าช่องแอร์ด้านล่าง มันน่าจะอยู่งี้อันนี้ออกก่อน อีเหล็ก2อันเนี้ยมันน่าจะงับอยู่ในนี้ ใช่ป่ะเดี๋ยวลองก่อนนะเดี๋ยวผมลองแป๊บนึง เสร็จแล้วนะ เหล็กข้างหลังจะเป็นแบบนี้ยึดขาเหล็กแล้วมันจะมีถ้าเดิมอ่ะมันจะมีรอยอยู่ผมเห็นมันมีรอยตรงนี้แต่ว่าเนี่ย มันหักไปละผมเอาสกอตเทปพันไว้มันจะได้เป็นชิ้นเดียวกันเวลาใส่อ่ะผมว่ามันน่าจะใส่อย่างนี้เข้าไปก่อนแล้วใส่ชิ้นเนี้ยตามเข้าไปอย่างนี้ เพราะว่าเวลาใส่อ่ะสังเกตดูนะครับจอมันจะไม่ได้เสมอกันแบบนี้นะ มันจะไม่ได้เสมอกันแบบอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เข้ามาเสมอกันอย่างนี้นะจอมันจะอยู่สูงกว่าหน้ากากแอร์ประมาณนี้เพราะว่าตัวหน้ากากแอร์เนี่ยเขาจะมีขาเกี่ยวอยู่ตรงนี้ ผมว่ามันน่าจะอยู่อย่างนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปใส่ช่องแอร์แล้วเราถึงจะใส่วิทยุนะครับ
ก่อนที่เราจะไปทำกันต่อนะครับเรามาขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับรองเท้าเบรเกอร์ฟุตซอลนะครับเขาไม่ได้มีแต่รองเท้านักเรียนนะรองเท้าฟุตซอลสวยๆแบบนี้เขาก็มีนะครับมีหลากหลายสีหลากหลายรุ่นให้เลือกสรรนะครับสามารถเข้าไปชมเลือกซื้อกันได้ที่ facebook.com นะครับ /breakerfutsal ครับ
เนี่ย ผมว่ามันน่าจะใส่อันนี้เข้าไปก่อน อันนี้มีสายแพรด้วยนะเนี่ย ไม่รู้สายแพรทำไมมันมุดมาข้างล่างทำไมไม่รู้อยู่ข้างบนกันไม่รู้เนี่ย มันควรจะอยู่ข้างบนแล้วก็ควรจะให้ตัวได้มากกว่านี้นะไอ้สายแพรชุดเนี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่เป็นไรเราเอา เดี๋ยวผมจะลองเอาช่องแอร์ใส่ก่อน แกะอันนี้ออกก่อน นี่ แกะชิ้นนี้ออกก่อน นะ แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ นี่ อันนี้มันจะอยู่อย่างนี้ มันจะมีรูน็อตอยู่เห็นไหม นี่จะมีรูน็อตอยู่2อันเราต้องใส่นี้เข้าไปก่อน ให้มันเป็นบล็อก นี้ แล้วมันจะมีรูน็อตอยู่นี้เห็นนะ อันนี้ไม่ต้องเข้าอย่างนี้ นี่อย่างนี้ นี่ครับมันต้องอยู่อย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไขน็อตเข้าไปนะในรู2รู ไม่ไขก็ได้เนี่ยนี่ก็แน่นอยู่แต่ว่า มันจะไม่ work เพราะว่ามันจะไม่รู้ระยะ ถ้าเราปล่อยไขเข้าไปเลยนะเราจะไม่รู้ระยะมันเดี๋ยวเราต้องไขให้มันล็อกก่อน ให้ตัวมันอ่ะมันอยู่พอดีพอดีกับไอ้นี่ก่อน เนี่ยครับเราเกี่ยวปล่อยรู้สึกว่าจะไม่ให้มานะ เห็นไหม ถ้าไม่ไขเราจะไม่รู้ระยะเลย ล็อกแล้ว นี่เราเอาวัดอีกทีนึงนะ ชึบชึบชึบนี่ อยู่ประมาณนี้นะ เสียบสายแม่งเลย จะได้จบ อันเนี้ยสำคัญเลยเห็นไหมรอยอยู่ตรงนี้นี่ เสียบสายก่อน เดี๋ยวลองนี้ภาพเข้าไปดู เอาคัตเตอร์แดง คัตเตอร์กับเทปพันสาย นี่มันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวพอไขน็อตเข้าไปก็ยึดพอดีเลยนี่มันจะปูดขึ้นมาหน่อยอย่างที่เราเห็นทีแรกเลย ทีนี้เราต่อสายไฟก่อน อันนี้ปลั๊กตรงรุ่นนะเห็นไหม เสียบได้เลย อ่ะ เข้าแล้วเห็นไหม สายอากาศอันนี้
ได้เอาที่สะดวก
เป็นของอันเก่า
ครับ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 
อันนี้อะไรวะ
น้องเขารีบไปต่างจังหวัดเดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากัน
อันนี้อะไรวะ นี่อย่างงี้ ชึบนี่ของเก่าครับว่าออกไป สายอากาศสายกล่องแคนเนาะ สายไฟข้างหลังครับมันมีเพิ่มเติมอยู่เพราะว่าเขามีกล้องถอยด้วยเดี๋ยวเราต่อกล้องถอยก่อน นี่ ที่สายไฟมีนี่นะ สายสีแดงเนี่ย สายอะไรไม่รู้เป็นสายไฟตรงเดี๋ยวเราตัดเดี๋ยวเราเอาสกอตเทปพันไว้นะครับ นี่พันนี่ก่อนชึบชึบชึบ นะแล้วก็ มันจะมีสายสีเทาอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นสายกล้องถอย นี่เส้นนี้ เหลืออะไรอยู่ คีย์หนึ่ง คีย์สอง ใช้ด้วยเหรอวะ มีกล่องแคนใช้สายคีย์ด้วยเหรอวะ ไปแล้ว เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวก็รู้นะ เอางี้ เดี๋ยวเรารู้ เราลองเลย เอาอะไรหนุนล้อไว้หน่อย ไม่ต้องสตาร์ท
หนุนแล้วหนุนแล้ว ไม่สุดป่ะ มันต้องสุด
เราลองก่อนเลย แมนเหยียบเบรกให้หน่อยเดี๋ยว เหยียบเบรกให้หน่อย ไม่เอาตีนเหยียบอ่ะ ไม่สุดไม่สุดเอาตีนเหยียบ ใส่เกียร์ถอยไม่ได้ปะ
ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
เหรอ เหยียบไว้นะจะใส่เกียร์ถอยนะ
เราดับเครื่องเลย
ภาพไม่ออกภาพตัดแล้ว ถ้าอย่างนี้เราต้องหา แลดูเราจะต้องหาไอ้นี่อันหนึ่ง แปลว่าชุดแคนมันมาแล้วเดี๋ยวต้องหาสาย
สายกล้องมันมีอยู่
จ่ายกล้อง
ตัวเดิมสายกล้องมันไม่นี่อยู่
เดี๋ยวนะ ไม่รู้กล้องหลังมีไฟเปล่า อีกทีนะ เดี๋ยวไว้นะ กล้องหลังไม่มีไฟต้องหาไฟไปเตะให้กล้องหลังด้วย โอเค เอาดับ อ่ะทีนี้รู้แล้ว สัญญาณกล้องหลังมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีสายไฟเส้นหนึ่งไปจ่ายกล้องหลังด้วย เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราทำการเก็บกันก่อน เดี๋ยวผมจะลองเทสเสียงนะครับปิดประตูรถนะแล้วก็ใช้เสียงจากโทรศัพท์ iPhone นะครับ อัดเสียงจากโทรศัพท์ iPhone นะเพราะว่าถ้าเสียงจากไมค์ผมมันจะไม่ค่อยได้ยินนะมันจะได้ยินแต่เสียงผม คือไมค์ผมมันจะแบบว่า ได้ยินแต่เสียงผมมันจะไม่ได้ยินเสียงจากรอบๆนะตอนนี้ผมต้องการให้ได้เสียงรอบๆนะ
หอบใจโซโซ
ปิดประตูไม่แน่น
มาวัดตะโก
เดี๋ยวสลับประตูให้
กราบหลวงพ่อร
อ๋อต้องสลับสาย
ไม่เดี๋ยวสลับในเครื่องปิดไม่แน่น
วย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่
เออดังดีกว่าเดิมหน่อย
ดีกว่า
อ ลูกมันคนจน
เบสเบิดมาหน่อย
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอ
โอเคพอก่อนงี้ ไอ control พวงมาลัยใช้ได้ นะแต่ว่าเมื่อกี้เปิดประตู มันผิดข้าง
สลับ
เดี๋ยวสลับกัน นี้ ตั้งค่า โรงงานรหัสเข้าตั้งค่าโรงงาน3368ยืนยัน ตัวมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ อ๋อตัวเลือกโปรโตคอลดั้งเดิม แล้วก็เลื่อนขึ้น สวิตช์ประตูตำแหน่งประตูคนขับจากซ้ายนะครับเลื่อนมาเป็นขวาเรียบร้อยเปิดประตูนี่เปิดประตูซ้ายนะ ถูกแล้ว อย่างเงี้ยแหละที่เขาเรียกว่ามีระบบแคนก็คืออย่างเงี้ยเปิดประตูแล้วมันขึ้นมาให้เห็นเงี้ยว่ารู้แล้วว่าเปิดบานไหน เห็นไหมเปิดไฟหรี่ drop ลง ถ้าบางรุ่นใหม่ๆปรับแอร์ขึ้นด้วยนะ อันนี้ขึ้นเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่ขึ้น
ต้องปรับตัวเองครับ
นะแต่อย่างฟอร์ดบางทีมันจะขึ้นมาบอกด้วยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมีอุณหภูมิบอกเลยมาจากในรถ
อืม
เอาโทรศัพท์มา
ต้อง Wi-Fi พวกนั้น
ใช้ละ iPhone
โหลด
iPhone ง่ายตั้งค่าไอ้นี่เลยดูรหัสก่อน กดกลับ
พาสปอร์ต
กดกลับ hotspot อยู่ข้างล่างอันนี้นี่ ดูรหัสก่อน
123456
เปิดปล่อยเลยปล่อย Wi-Fi มา
ไม่ปล่อยแล้วนะ
เลื่อนลงครับ กดหา นี่ป่ะ
โฟนใช่อันนั้นละ
รหัสเลย
12345678
1 ถึง 8โอเคเชื่อมต่อ ต่อละเนี่ยตอนนี้เอาต่อ iPhone ละต่อเครื่องนั้นแหละ ก็ปล่อยก็ชาร์จแบตไว้นั่นแหละ
แล้วก็ต่อบลูทูธอีก
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว บลูทูธจริงๆจริงๆนะเวลาใช้เนี่ยจะใช้โทรศัพท์ เวลาโทรศัพท์ดังอ่ะจะกด
อ๋อ
speakerphone แล้วคุยเอา
อ๋อโอเค
จะไม่ค่อยใช้เพราะว่า
เอา
เวลาใช้วิทยุเนี่ยแล้วโทรศัพท์เข้ามันจะดังทั้งคัน
อ๋อโอเคงั้นไม่ต้อง
เดี๋ยวเผื่อคุยกับกงกับกิ๊ก เดี๋ยวเมียนั่งอยู่ด้วยงานเข้าอีก
อ่ะเดี๋ยวลองปิด Wi-Fi ตัวเดิมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องก็เปิดไว้งั้นก็ได้
ก็ใช้ได้
มันเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วใช่ไหม
เออกดย้อนกลับตรงไหน
นี่ย้อนกลับนี่อันนี้เป็น Android อันนี้เป็นหน้าแรก หน้านอก กดอันนี้เข้าไป
YouTube
YouTube อยู่นี่เดี๋ยวเอาไปข้างนอกให้
อืม
ลากไปข้างนอก หน้านี้ ดู YouTube ได้
แผนที่ย้ายมานั่นนั่นว่า
แผนที่กดอันนี้ได้เลย
เอากดนี่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวตั้งค่าก่อน แมป นี่ แผนที่นี่ก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกัน
เราติดไว้
นี่แมป
โอเค
โอ้2 ทุ่ม เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย แป๊บหนึ่งเปิดครั้งแรกจะอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ใต้หลังคาด้วย มาแล้ว เหมือนกันใช้แต่มันเป็น Android อ่ะมันจะไม่ใช่ iPhone ลองใช้ไม่ยากหรอก
นั่นแหละ
เพลงก็เปิดอะไรฟังกันอย่างนี้อันนี้มันอยู่หน้านี้มาดึงลง เนี่ยแล้วก็ search ปุ่ม search อยู่ในนี้ จะพิมพ์เอาก็ได้ถ้าไม่ถนัดก็กดไมค์แล้วพูดเอา
อืม
กดไมค์แล้วก็พูด
เดี๋ยวจะเพลงอะไรดีครับ
อะไรก็ได้เสกโลโซกดเนี่ยกดแล้วพูด
เพลงเสกโลโซ
ทำไม นั่นแหละมันจะอย่างเงี้ยให้มันคุยกันให้รู้เรื่องกัน
เสกโลโซ
มาแล้ว โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะเปิดให้เพลงมันรันนะ <laughs> ติดเลยก็เสร็จเนี่ยวิธีการใช้อย่างนี้
อืม
ทีนี้ วิทยุ FM ให้ดูวิทยุ FM ก่อน นี่
เข้าใจกันเสมอ
นี่ อย่างนี้มีเสียงอยู่ใช่ไหม ถ้าจะทำอย่างอื่นแต่อยากจะฟัง FM เหมือนเดิม กดรูปบ้านเพลงเสียงก็ยังอยู่ แต่ถ้าแบบว่า จะไปทำอย่างอื่นเลยอ่ะจะแบบว่าจะไปดู YouTube เลยอะไรเงี้ยให้กดกลับ มันจะเงียบ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไอ อันนี้เป็นใส่ USB เล่น
อืม
อันเก่าอยู่ไหมมันมีเพลงมันเก่าอ่ะ
ไม่มี
สายอันเก่าอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช้เพราะว่าเปิดแต่ YouTube อย่างเดียว
ใช้ได้ละ
อ่า
ใส่ปลั๊กอันเก่าได้ไม่รู้สายอยู่ไหนเมื่อกี้ต่อให้ละมันจะไปต่อกับอันเก่า
ไม่รู้อยู่ไหนไม่เป็นไรไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งอยู่นี่
อ๋ออันนี้เผื่อไว้ใช่ไหม
ใช่ เผื่อไว้ใช้เผื่อเสียบ USB ตรงนี้ได้ฟังเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะมันไม่มีที่ให้ซุกออกมาเลยก็เลยเหน็บไว้ตรงนี้ให้
อืม
เหมือนกันอันนี้ก็เวลาเล่น ไอตัวเครื่องเล่นก็เหมือนกันเวลาเหมือนกันเหมือนกับไอเนี่ย FM แหละแต่ส่วนมากเหมือนกันอะ ฟัง YouTube เนี่ย ส่วนมากก็อย่างเงี้ยเปิด YouTube ทีเนี้ยอยากได้แอปอะไรก็โหลดเอา
ดู YouTube อืม
จะดูทีวีออนไลน์อะไรอย่างงี้ก็โหลดเอาอันนี้น่าจะโหลดไปแล้วมั้ง
โต
เนี่ยอย่างเงี้ยดูทีวีออนไลน์ นั่นแหละอยู่ที่เน็ตแล้วทีเนี้ยเนี่ยแม่งเข้าสวยเลยพอดีเลย อันเก่ามันยังบุ๋มลงไปนะอันนี้แม่งปูดขึ้นมาหน่อยนึง
อืม เต็มนะมันเต็มเลย
แม่งเต็ม
เสียวลูกตีแตกว่ะ
โอ้ยเอาเรื่องเลย
อืม
เนี่ยเผื่อขับรถอยากจะดูรายการทีวี ดูอะไรก็ได้
โอเคเข้าใจละ
แล้วก็พอปิดลองปิดไฟหรี่ก่อนปิดไฟหรี่ก่อน พอปิดไฟปุ๊บจอมันจะสว่างขึ้นมาเห็นไหม วิธีตั้งค่าจอรูดลงมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตั้งสีตั้งแสงได้
อืม
ถ้าเปิดไฟหรี่ปุ๊บลองเปิดดู เห็นป่ะเปิดไฟหรี่ปุ๊บแสงมันลดหมด
อืม
จอมันก็คล้ายๆกับโทรศัพท์ ถ้าดับเครื่องจอยังทำงานอยู่นะเหมือนเรากดพุทกดดับไว้เฉยๆไม่เหมือนกับเราสั่งปิด
อืมอืม
Reboot เครื่องได้ ถ้าสั่ง reboot ปุ๊บเครื่องก็จะแบบว่า restart เครื่องเนี่ยเห็นไหมถามว่า restart ไหมกดยืนยันปุ๊บก็ restart ได้ถ้าเครื่องมันอืดๆแล้วก็ถ้าขับกลางคืนถ้ามันแยงตาขนาดมืดขนาดนี้แล้วยังแยงตา
แล้วเมื่อกี้ อ่า
ดับจอได้
อ่า
นี้ดึงลงมา
อ่า
ปิดหน้าจอ มันก็จะมืดแต่เสียงก็จะยังอยู่
แล้วเปิดตัวนี้
เปิดก็ touch เลย
อ๋อ
แต่มันก็จะติดขึ้นมา
อ๋อแล้วเมื่อกี้ restart กดตัวไหนนะ
restart อันที่เดียวกันดึงลงมาแล้วดึงลงมาอีกที
อืม
reboot
อ๋อ reboot อ่ะ
เนี่ยถ้ากด reboot ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ restart เครื่องลองดูเนี่ย
อืม
มันก็จะ restart เครื่องเพราะว่าเวลาเราดับเครื่องจอก็จะยังมีไฟเลี้ยงอยู่ก็อย่างที่บอกอ่ะเหมือนกับกดดับจอโทรศัพท์ไว้เฉยๆ เนี่ยมันก็ติดขึ้นมา แค่นี้
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ